กับสวัสดี FC ทั่วโลก FC ใหม่ FC เก่า FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ลูกอุ๋งอิ๋งนะคะ พอดีแม่ไปเจอคอมเมนต์ที่ช่องลูกแม็กนะคะ ที่ว่าโต้กลับวงนอกวงในอีหยังนี่ล่ะ นะคะ มันพูดประมาณว่า ไอคนนี้มันชื่อ ถ้าทุกคนไปดูช่องลูกแม็กจะเห็นคอมเมนต์นี้ มันพูดว่า รักอุ๋งอิ๋งแต่ไม่รักองค์กรก็อย่ามาเกาะวงสาวน้อยหากินกับยอดวิวนะ อุ๋งอิ๋งไม่ได้ดังได้เอง มีคนดัน มีคนปั้น มีคนให้โอกาสถึงดังได้ รักน้องต้องให้เกียรติองค์กร ให้เกียรติผู้ใหญ่ในองค์กรที่น้องเคารพด้วยนะ ว่าซั้น โอเค นะคะ เท่าที่กูฟังคอมเมนต์แบบนี้เนาะ มึงเนี่ยนะ มึงไม่ใช่ FC สาวน้อยนะ เท่าที่กูฟังนะ เพราะว่าคำว่าเกาะวงสาวน้อยมาหายอดวิว แล้วก็อุ๋งอิ๋งไม่ได้ดังเอง ถูกต้องค่ะ แต่กูเชื่อว่าหนึ่งในนั้นไม่ใช่มึงนะ คนทั้งโลกสนับสนุนลูกอิ๋ง แต่ต้องไม่ใช่มึงแน่นอน เพราะมึงไม่รู้อะไรเลยนะ รักอุ๋งอิ๋ง ไม่รักคนในองค์กรนะคะ ให้ทุกคนไปอ่านได้เลยที่ช่องลูกแม็กเนาะ ขอโทษนะคะ กูเนี่ย การที่กูมาเกาะหมอลำหรือเกาะวงสาวน้อยเนี่ย กูไม่ได้มาอวยทุกเรื่อง และสิ่งหนึ่งที่กูตั้งใจและยึดมั่น คือปกป้องบอสและลูกอุ๋งอิ๋ง การที่กูออกมาด่าเนี่ย ใครบางคนเนี่ย ในองค์กรเนี่ย เอากูด่าเลยแหละ มึงต้องไปดูพฤติกรรมของมันด้วย ว่ามันหาผลประโยชน์อย่างไรบ้างกับลูกอุ๋งอิ๋ง อะไรที่เป็นกระแสให้คนด่าน้องนี่มันทำแบบนี้เหรอ เขาเรียกว่ารักน้อง และการที่มึงมองว่ากูมาเกาะกระแสเนี่ย กูจ่ายตังค์นะ มึงกล้าจ่ายเหมือนกูไหม มึงมีปัญญาจ่ายเหมือนกูไหม กูมาเกาะวงสาวน้อย กูจ่ายตังค์ค่ะ กูให้ตังค์บอส กูให้ตังค์คนในวงนั่นล่ะ ก็หลายคน มึงกล้าไหม กูอาจจะไม่ได้ให้ทั้งหมดในวง แต่กูคือให้ค่ะ และกูพูดได้เลยว่ากูให้ทุกเดือนค่ะ <laughs> นะจ๊ะ ถ้ามึงไม่มีปัญญาทำเหมือนกู อย่าเสือก อย่าสะเอะ อย่ามาเกาะวงสาวน้อย ไม่รักคนในองค์กรก็ไม่ต้องเกาะ กูจ้างเกาะจ้ะ ควาย มึงเข้ามาอ่านด้วยนะ กูไม่ได้เกาะเขาฟรีๆ และกูต้องเขียนเสียงคุกเตียงตาราง ด่าคนที่มาด่าวงสาวน้อยเนี่ย มึงกล้าทำเหมือนกูไหม มึงอย่าฉักแต่มีปากแล้วมึงเสือกพูดไอ้ควาย คนอย่างกูเนี่ย ถ้าอะไรไม่เกินไปกูก็ไม่อยากพูด แต่ทุกครั้งที่มีปัญหา มึงไปย้อนดู ว่าลูกอิงโดนดราม่าเพราะใคร ในวันที่ลูกอิงไปอัดเพลงมา ถ้ากูจำไม่ผิดเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะ ลูกอิงคือเหนื่อยล้ามาก ไม่มีช่องไหนเลยที่ไปกล้าถ่ายน้อง เพราะน้องเหนื่อย แต่มีอยู่ช่องเดียวที่ไปถ่าย และมันเกิดอะไรขึ้น ลูกอิงเขาก็รีบ กูจะย้อนให้มึงฟัง แล้วมึงไปทบทวนเลยว่าทำไมกูจึงด่าคนในองค์กรบางคน มึงฟังดีๆนะ มีสติด้วย และก็ช่องนี้ไปถ่ายลูกอุ๋งอิงคนเดียวเลย ปรากฏว่ามี FC เนี่ยอยากจะถ่ายรูปกับน้อง แต่ความที่น้องเขาไปบันทึกเสียงมาทั้งวันเขาก็เหนื่อยล้า แล้วก็แม่แก้มเขาไม่สบาย เขานับถือแม่แก้ม มี FC มาขอถ่ายรูปลูกหญิงก็สวัสดีแล้ว ลูกหญิงก็รีบไปถามอาการแม่แก้มที่ป่วย แล้วหลังจากนั้นลูกหญิงก็จะรีบไปแต่งตัวเพื่อขึ้นเวที check sound แต่ปรากฏว่า FC คนนั้นก็ได้ถ่ายรูปกับน้องนิดเดียว เขาก็รู้สึกว่า เออ งงๆ ทีนี้มี FC สายปั่นหรือสายป่วนพวกสร้างกระแสทำลายวงสาวน้อยเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ด่าลูกอุ๋งอิง ว่าลูกอิงดังแล้วหยิ่งนะ ไม่ให้เกียรติ FC FC อุตส่าห์รออยากจะถ่ายรูป จะรีบไปไหน เกิดอะไรขึ้นคะ ทัวร์ลงจ้ะ ทัวร์ลงใครคะ ลงลูกอุ๋งอิงค่ะ แล้วเจ้าของช่องทำอะไรคะ กดหัวใจให้ค่ะ กดหัวใจให้ทุกคนที่ด่าลูกอุ๋งอิงน่ะ กูถามมึงหน่อยว่า คนแบบนี้สมควรให้กูด่าไหม ลูกอิงต้องโดนด่าเพราะใคร กูผิดเหรอ ใครกันแน่ที่รักลูกอุ๋งอิง ใครกันแน่ที่หวังผลประโยชน์ ใครกันแน่ที่ทำลายน้อง เอาแต่ผลประโยชน์ ทัวร์จะลงใครไม่สนใจ กูมียอดวิว มึงถามมึงไปคิด ว่ากูต้องการยอดวิวเรื่องแบบนี้เหรอ กูด่าเขากูก็เสี่ยงข้อกฎหมายค่ะไอ้ควาย แล้วประเด็นต่อมาคืออะไร check sound FC เขาอยากดูอุ๋งอิง check sound เขารอคอย เพราะบางทีคนเยอะเขาเข้าไม่ถึงตัวน้อง แต่ช่วง check sound ยังได้จับมือถือแขนน้องบ้าง เขาก็มารอ เขาก็อยากฟังลูกอิงร้องเพลง สักสองเพลง ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าของช่องนี้ก็เป็นคนกำกับนะอยู่บนเวที ให้ลูกอิงร้องอยู่เพลงเดียว ทั้งจังหวะเร็วและจังหวะช้า เขาบอกว่าลูกอิงเป็นลูกเขา เขาจะทำอะไรก็ได้ เฮ้ย แล้ว FC ล่ะ เขาจะฟังอุ๋งอิงร้องเพลงสองเพลง แต่คนที่กำกับบนเวทีเนี่ย ที่อ้างตัวเป็นพ่อเนี่ย ให้น้องร้องเพลงเดียว แต่สองครั้ง คือเร็วกับช้า ก็เกิดดราม่าขึ้นมา FC ก็มาฟ้องกู ว่าทำไมทำแบบนั้น กูก็แค่พูดว่า เออ มันก็จริงว่ะทำไมเพลงเดียวร้องตั้งสองครั้ง เพลงมีตั้งเยอะที่น้องตั้งใจร้องทำไมไม่ให้น้องร้อง นี่คือเรื่องที่สองที่กูด่าคนคนนี้ มึงไปทบทวนดูว่าคนอย่างกูเนี่ย หวังยอดวิวไหม การที่กูมาด่าคนคนนี้ ผู้ติดตามที่เขาเคยติดตามกู ส่วนหนึ่งก็เป็น FC เขา กูก็เสี่ยงเหมือนกัน แต่กูก็เลือกยอมแลก เขาไม่รักกูก็ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยกูได้ออกมาปกป้องอุ๋งอิง ให้สังคมได้รู้ว่า ไอ้พวกเปรตเนี่ย กูไม่รู้นะเป็นใครบ้างนะ เอาแต่กระแส มีคนไปดูเยอะแยะดีใจ แต่ในนั้นมันมีการทะเลาะกัน ส่วนมากคือเขาต่อว่าทั้งนั้นล่ะทำไมทำแบบนั้น เหตุผลอะไร มันฟังไม่ขึ้นหรอกค่ะ คุณอาจจะอ้างเหตุผลสารพัดว่าอ๋อที่ผมให้ลูกสาวผมทำอย่างนี้เพราะผมมีเหตุผลนี้ มันฟังไม่ขึ้นค่ะ คุณให้เขาร้องอยู่เพลงเดียวสองรอบอ่ะ มันคืออะไรคะ มึงอย่ามาพูด ว่ากูหวังกระแสยอดวิวตรงนี้ กูมาเกาะเขาคือกูจ่ายตังค์ไอ้ควาย นี่ถ้ากูไม่อยู่โรงแรมกูจะด่าหนักกว่านี้อีก มึงอย่าสักแต่ว่าคอมเมนต์ กูจะจ่ายไปเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยก็เงินกู กูไม่เคยขอ FC ค่ะ กูไม่เคยทำแบบว่า FC จ๋าขอตังค์หน่อยจ้ะเพื่อจะซื้อของขวัญให้ลูกอิง กูไม่เคยทำนะ กูจะให้ทีละพันสองพัน นั่นมันเงินส่วนตัวของกู แล้วกูก็เคยโอนให้บอโจ กูเคยให้บอโจด้วย ให้กับมือด้วย แล้วกูก็มีโอนไปอีก ให้บอสนะ มึงไปคิดดูนะ ก่อนมึงจะมาคอมเมนต์ด่ากูเนี่ย มึงเป็นคนแบบไหน คนที่มาเชียร์แล้วจ้างเชียร์แบบกูเนี่ย มึงไปขุดรูหาเลย มีใครกล้าทำเหมือนกูไหม และมึงมีปัญญาไหม เชียร์เขาเลยจ้างเขาเชียร์น่ะ มึงกล้าไหม ไปเชียร์เขานะ ให้ตังเขาด้วย คือจ้างเชียร์นะไอ้ควาย